สวัสดีค่ะทุกคน หลังเที่ยงหลังจากทานอาหารอิ่มแล้วนะคะ พี่แดงก็จะมีเรื่องเล่าให้ทุกคนฟังว่า พี่แดงอ่ะ เกิดวันที่ยี่สิบสี่เมษาแต่พี่แดงอ่ะไม่รู้ว่าพี่แดงเกิดเวลาไหนนะคะ พี่แดงก็พยายามค้นอะไรก็ เพราะว่าพี่แดงคนเก็บเอง นี่ค่ะคุณทุกคนทุกคนรู้ไหมคะ อันนี้มีอายุยืนยาวถึงเก้าสิบปี กระบอกไม้ไผ่นี้ค่ะ ทุกคน จะเปิดให้ดูเลย อันนี้เป็นสมบัติของแม่พี่ ที่แม่มอบให้ลูกๆทุกคน ในนี้มีใบสำคัญนะคะทุกคน ซึ่งถ้าไม่รู้ไม่ได้เปิดดูก็จะไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือสูติบัตรของลูก ลูกของคุณแม่ ลูกชายคนโต สูติบัตรนี้มีอายุยืนยาวนะคะ ทุกคนดูมันจะ มันจะมันจะผุมันจะพังนะคะ เพราะมันอายุมาก นี่ค่ะ มันอายุมาก อายุถึงลูกชายคนโตของแม่อาจารย์ฉัตรชัยนะคะ อาจารย์ฉัตรชัยธานามัย เกิดวันที่เก้ามีนา สองห้าศูนย์หนึ่ง เวลาจะบอกเวลาพร้อมเลยฮะแต่ตัวนิดเดียว เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ขึ้นแรมสี่ค่ำเดือนสี่นี่ค่ะ ใบนี้มีอายุยืนยาวถึงหกสิบแปดปี ใบนี้ค่ะ หกสิบแปดปีที่แม่เก็บไว้นะคะทุกคน แล้วตอนนี้มาอยู่ที่พี่แดงนะจ๊ะ บางบางใบก็สูญหายไปแล้วค่ะ เพราะพี่แดงมีพี่น้องห้าคน อันนี้น้องชายคนเล็ก น้องชายคนเล็กเกิดวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคม เวลาตีห้า ห้านาที ตรงวันพฤหัสนะคะ แล้วพี่สาวของพี่แดง ใบนี้ยิ่งจะขาดเลยของพี่สาวของพี่แดงนะอุ้ยไม่ใช่ อันนี้ของพี่ชายพี่แดง พี่ชายพี่แดงคนคนปิยชาทำไมที่คนที่ทำงานไฟฟ้าฝ่ายผลิต พี่ชายนะคะ เกิดวันที่สิบเจ็ดพฤษภา เวลา แปดจุดสองสาม สองเก้า ขึ้นสิบค่ำนี่ค่ะ ขาดริ้วลุ่ยเลยค่ะทุกคน ใบสำคัญที่คุณแม่ของพี่แดงเก็บไว้ให้นะคะ ของพี่สาวไม่มี แปลว่าพี่สาวพี่แดงเอาไปแล้ว ของอาจารย์ไม่มีนะคะ ของอาจารย์อีทไม่มี อันนี้ของพี่แดง ของพี่แดงเอง พิสมัยธานามัย เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ เมษา เวลา เจ็ดนาฬิกาห้านาที ตรงกับวันพุธขึ้นสองค่ำ เดือนหก ปีเถาะ นี่ของคือของพี่แดงจ้ะ แม่เก็บไว้ตั้งแต่พี่ชายคนโตอายุหกสิบแปดนะคะ พี่ชายคนรองอายุหกสิบหก แม่เก็บไว้ น้องชายของพี่แดงก็มีค่ะ น้องชายคนสุดท้องนะคะ นายชลาใสธานามัยชายเกิดวันที่ยี่สิบสองกรกฎาคมนี่ค่ะ ทำไมพี่แดงตามหา พี่แดงตามหา เพราะว่าพี่แดงอยาก ดูเวลาเกิดของพี่แดงจากทุกคน เพราะ เวลาเรา ไปผูกดวงไปอะไรอย่างเงี้ย เขาจะขอเวลาเกิดของเรา บางทีเขาจะดู เราจะให้เขาแค่วันเดือนปีเกิด เขาก็อาจจะไม่รู้ว่าดวงจริงของเรายังไงนะคะ ก็เหมือนกันเนี้ยค่ะ ที่พี่แดงจะให้ดู ว้ายตกแล้ว นี่ค่ะ อันนี้คือดวงของพี่แดง ทุกคน พี่แดงไปผูกดวงมาตั้งแต่สิบปีที่แล้ว สิบกว่าปีที่แล้วนี่จ๊ะ นี่ สิบกว่าปีที่แล้ว กับอาจารย์อะไรไม่บอกนะคะ ให้ดูลายเซ็นเอา นี่ค่ะ ผูกดวงไว้นี่ ยี่สิบสี่ เมษา อันนี้คือดวงของพี่แดง ทำมาสิบกว่าปีนะคะ บอกก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้โฆษณา เพราะเราให้ดูเกี่ยวกับวันเดือนปีเกิดของเราที่เราค้นหาเวลาเกิดนะคะ เราไม่ได้เราไม่ได้โฆษณาค่ะ ขายไม่ได้อะไร เพราะนี่คือดวงของพี่แดงเองนะจ๊ะทุกคน เนี่ยพี่แดงผูกมา สมัยสิบกว่าปีที่แล้ว สองหมื่น สองหมื่นกว่าบาทนะ นี่ แข็งแรง นี่ค่ะ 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 นี่ลายเซ็น ถ้าเห็นลายเซ็นนี้ทุกคนก็ต้องรู้ค่ะ ว่าเป็นอาจารย์อะไร นะคะทุกคน นี่ค่ะ ความเชื่อของคนแตกต่างกันนะคะ ไม่ได้ไม่ได้มาชักชวนให้เชื่อนะ แต่นี่พี่แดงเชื่อของพี่แดงมาเองมา การผูกดวงการอะไรของเรา สิบกว่าปีที่แล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ ให้ดูค่ะสวัสดีค่ะ มาฝากแค่นี้ค่ะ ความเชื่อที่แตกต่าง นี่ค่ะ แม่พี่แดง แน่นอนไหมคะทุกคน <laughs> ก็บอกไม้ไผ่นี้ถ้าคนไม่รู้เขาก็จะขว้างทิ้งนะ แต่จริงมีมีใบสำคัญของลูกอยู่ในนี้ สูติบัตรลูกทุกคนอยู่ในนี้ อายุยืนยาวถึง หกสิบแปดปีพี่ชายคนโตอยู่ในนี้นะคะ พี่ชายคนรอง น้องชายคนเล็กแล้วก็ตัวพี่แดงแต่พี่สาวน่าจะเอาไปแล้วค่ะ ไม่มีนะคะ พี่แดงเอาให้ดูว่าคนเก่าคนแก่ ถ้าแม่พี่แดงยังมีอายุยืนอยู่ก็อายุเก้าสิบตอนนี้ แต่พี่แม่พี่แดงเสียประมาณแปดสิบสอง เสียก็ประมาณเก้าปีแล้วค่ะ เก้า แปดเก้าปีหรือสิบปีแล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่คือของของสำคัญนะคะ ทุกคนนำมาฝากจ้า สวัสดีค่ะ ช่วงบ่ายค่ะ ว่าคนเก่าคนแก่เขาเก็บของยังไงนี่ค่ะ เก็บในกระบอกไม้ไผ่ค่ะ ทำอย่างดีเลยค่ะ เหลาอย่างดีเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ ปิดอย่างเงี้ยค่ะ นี่ ของเก่า ซึ่งมีของสำคัญอยู่ในนี้จ้า ของสำคัญของลูกๆอยู่ในนี้ค่ะ ที่แม่มอบให้ลูก อยู่ในนี้จ้า สวัสดีค่ะ